อาจารย์วรนันท์ปิดพัดลมตัวข้างหน้าให้หน่อย
ตอนนี้ก็ ว่าพร้อมกันนะครับ โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสกาเร หิยะถาระหังอาโร ปิเต หิอภิปุชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิราปรินิพุตโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเร ยุคตาปันนา การภูเต ปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หันธรรมยามพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกรังกโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอจีพันเต
โสทิ โส ทิคันเต
สาหุทะ